จังหวัดสระแก้วจัดประกวดกิจกรรม TO BE NUMBER ONE TEEN DANcercise สระแก้ว Championship 2023 เพื่อสร้างกระแสเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดในกลุ่มเยาวชน เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว นายณัฐชัย นำพูลสุขสันต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เปิดกิจกรรมการประกวด TO BE NUMBER ONE TEEN Dancercise สระแก้ว Championship 2023 โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้ว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น
นำสร้างสุข
เพื่อร่วมกันสร้างกระแสเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดในกลุ่มเยาวชนทำการคัดเลือกทีม Dancercise เป็นตัวแทนจังหวัดสระแก้ว
เพื่อกระตุ้นการดำเนินงานและ ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการร่วมคิดร่วมทำในระดับพื้นที่
เข้าร่วมการประกวดในระดับภาคกลางภาคตะวันออกในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายนนี้
ก่อให้เกิด ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมาก ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากในกลุ่มเยาวชนเป็นการบ่มเพาะต้นกล้า To be number one คือสายสระแก้วแชมเปี้ยนชิพ
ในการจัดการประกวดกิจกรรมโครงการ To Be Number One เป็นเวทีที่ให้สมาชิก To Be Number One ในชุมชนสถานศึกษาได้แสดงความสามารถพัฒนาตนเองให้มีความเชี่ยวชาญในการออกกำลังกายในรูปแบบที่เหมาะสม
2023 ที่ จัดขึ้นในวันนี้ ในการ ประกวด
รวมทั้งใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นการเพิ่มปัจจัยเชิงบวกในการป้องกันปัญหายาเสพติด อีกทั้งยังเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกิดเครือข่ายชุมชน และระหว่างชมรม เกิดการพัฒนาชมรมที่ยั่งยืน แบ่งการประกวดออกเป็น 3 รุ่น สำหรับผลการประกวดกิจกรรม TO BE NUMBER ONE TEEN Dancercise สระแก้ว Championship 2023 รุ่นจูเนียร์อายุ 6-9 ปีบริบูรณ์ ชนะเลิศได้แก่ทีม Anchor Babies Dance โรงเรียนคลองยายอินอำเภอวังสมบูรณ์ รองชนะเลิศได้แก่ทีม Baby Dance อำเภอเมืองสระแก้วรุ่น Pre-Teenage อายุ 9-14 ปี ชนะเลิศได้แก่ทีม PK61 โรงเรียนพวงครามอำเภออรัญประเทศ รองชนะเลิศได้แก่ทีมเพียงหลวงเซเว่นทีน โรงเรียนเพียงหลวง 17 อำเภอตาพระยา รุ่น Teenage อายุ 14-22 ปี ชนะเลิศได้แก่ทีมแบล็กมอตราโรงเรียนอรัญประเทศ อำเภออรัญประเทศ รองชนะเลิศได้แก่ทีม WSB โรงเรียนวังสมบูรณ์วิทยาคม อำเภอวังสมบูรณ์ นายณัฐชัย นำพูลสุขสันต์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกล่าวว่าปัญหายาเสพติดมีการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นยาบ้ากัญชาหรืออื่นๆหลายหน่วยงานที่รับผิดชอบได้มีการดำเนินการต่อต้านทั้งการผลิตการค้าการเสพโดยเฉพาะกลุ่มของวัยรุ่นและเยาวชนทั้งในและนอกสถานศึกษามาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังมีผู้ใช้ผู้เสพรายใหม่เพิ่มขึ้นทุกปีการที่จังหวัดสระแก้วได้นำเอาหลักการของ To Be Number One มาดำเนินการในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อสนองพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีองค์ประธานโครงการมาใช้ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนสนับสนุนให้เยาวชนร่วมกลุ่มกันจัดตั้งเป็นชมรม To Be Number One ในพื้นที่มีการดำเนินกิจกรรมที่หลากหลายและพัฒนารูปแบบให้เหมาะสมสำหรับวัยรุ่นและเยาวชนอย่างต่อเนื่องทั้งในชุมชนสถานศึกษาและสถานประกอบการด้วยความร่วมมือและรวมพลังจากภาครัฐภาคเอกชน เพื่อกระตุ้นปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจในการใช้ชีวิตเพื่อป้องกันตนเองให้หลุดพ้นจากภัยปัญหายาเสพติด และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมทั้งการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนสมาชิก TO BE NUMBER ONE ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน ดนตรี กีฬาศิลปะ และอื่นๆ เพื่อให้เยาวชนของจังหวัดสระแก้ว เป็นคนเก่งคนดีและห่างไกลจากยาเสพติด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน
ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คิดถึงเข้าใจเปล่า โทรกลับมา เอาละวะเป็นเสียงคนอื่น